สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube มณี channel แฟนเพจมณี channel นะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาที่บ้านของ อ่าน้องแจ๊ดนะคะ พ่อน้องแจ๊ดนะคะท่านผู้ชม วันนี้มาก็ไม่เจอน้องแจ๊ดนะคะ เจอแต่พ่อแม่ก็ไม่อยู่นะคะ แม่ก็ไป ต่างประเทศแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อ่าแนวทางของ พ่อน้องแจ๊ดโค้งสุดท้ายนะคะ อ่าให้ เก้าเก้าหนึ่งทราบข่าวว่าให้เก้าเก้าหนึ่งแอดมินรีบนะคะ ไปงานเลยไม่ได้ตามนะคะ แต่ว่าไปเข้าเลขของแม่น้องแจ๊ดที่ฝันว่าปั่นจักรยานนะคะ ให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตรงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะอ่านวันนี้เนาะมาก็เห็นพ่อน้องแจ๊ดนะคะกรีดยางอ่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับพ่อน้องแจ๊ดกันดีกว่านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้
โอ้
น้ำอะไรคะเนี่ยเหลืองๆ
น้ำกรด
น้ำกรดที่จะหยอดบ่หยอดเสร็จแล้วบ่
ยังเมนูใบบนดอกเดิมติด
อ๋อสิบแถว อ๋อสิบแถวนี่ได้กรีด กรีดเมื่อคืนเนาะ
อืม
เอามันยังไม่หยุดแต่เนี่ย
ยัง
แต่หยอดไปแล้ว
จะหยอดแล้วแหละ
อืมอ่ะเลยมาตามแนวทางความฝัน น้องแจ๊ดฝันดีบ่หรือว่ายังไง น้อง
ไม่ได้ข่าวเลยว่าได้ฝันอะไรเนี่ยเพราะไม่เห็นเข้ามานี่เลย
อ๋อเขาไปนอนบ้านย่าบ่ อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านย่าหรือเขาไปกับแม่เขานะไม่รู้เลยตอนนี้
อ๋อยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้
โอ้
เออ หายไป
กี่วันแล้วเนี่ยหายเนี่ย
เกือบอาทิตย์แล้วแหละ
เกือบอาทิตย์แล้วยังเห็นมา
ครับ
ทั้งหมดเลยบ่ลูกอ่ะ
ทั้งหมดเลยยังไม่เห็นใครมาสักคนเลย
อ๋ออาจจะไปกับแม่เขาหรือเปล่าเนาะ ถ้าถ้าอยู่ก็คงจะมานี่แหละเนาะ
ถ้าอยู่ก็เห็นเมื่อก่อนสองสามวันก่อนก็เห็น ผ่านไปผ่านมาเลย
อืม อ่า วันนี้ก็อ่าทราบข่าวว่าพ่อน้องแจ๊ดก็ฝันแม่นเหมือนกันเนาะ อ่ะไม่ได้ตาม
ไม่รู้แหละ
ไม่ได้ตามงวดที่ผ่านมาให้เก้าเก้าหนึ่งอ่ะมาตามงวดนี้ฝันดีปะ
ฝันก็ฝันอย่างที่เคยพูดเป็นเลยผมฝันว่าได้เดินกับ เส้นทางเก่าปีเดิมอยู่เท่านะ
อ๋อสมัยโบราณบ่
นั่นแหละทางรถซุ่งนั่นแหละ
อืม
แต่เดินคองพองมันคนแก่ต่าง ประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละไม่ใช่บ้านบ้านเราหรอกคนเขมรน่ะ
อ๋อประเทศเพื่อนบ้าน อืม
คนนี้คือ รู้จักกันดีแต่ลืมไปแกชื่ออะไรเท่านั้นแหละในในความฝันนะ
อืม
รู้จักกันดีเดินด้วยกันทั้งไปทั้งกลับนั่นแหละ จากช่องโจมไปช่องชะงำนะทางเส้นเชิงเขานั่นแหละ
บ่
ครับ
เคยเดินด้วยกันสมัยก่อนบ่แต่ฝันเห็น
ครับ ฝันเห็นแก
อ่า
ฝันเห็นแกว่าเดินตามทางไปเรื่อยๆ ไปก็เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งคนแก่กันที่ คนก็เยอะเลยแต่ไม่ได้พูดด้วยได้พูดด้วยกับผู้หญิงคนหนึ่งคนแก่นั่นแหละ
อืม
ถามแกว่าได้อะไรกับข้าววันนี้ แกก็ตอบว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ พ้นแกไปเนี่ยพอ ถึงที่จุดหมายก็พากันเดินกลับเหมือนเดิมนั่นแหละ
ทางเดิม
เส้นเส้นเดิมนั่นแหละ
เส้นเดิมทางเดิม
ครับ มาก็เจอผู้หญิงคนแก่คนนั้นแหละอีกเหมือนเดิม
เออ เออ
ก็ได้ถามแกว่าได้อะไรกับข้าวเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออ
แกก็ตอบว่า ไม่มีอะไรเจ้านะบัตรสร้างแม่แบบอัดเมียนสได้เจ้านะ
มันก็ไอเต้เอออัดเมนไออ่า
นะ
อ่า
แค่นั้นแหละก็พอผ่านแกมาปรากฏเงียบไปหน่อย
บอกอ่าแล้วตีเลขฟันว่ายังไงเนาะบัดนี้
ตีผู้ชายสองคนไปกลับ ผู้ชายถ้าเป็น ถ้าเป็นเขา ทำนายความฝันว่าผู้ชายเลขสามผู้หญิงเลขสี่แต่นี่ผู้ชายสองคนสองคนผมต้องตีว่าหกหกสี่
หก
สี่หกหก
หกหกสี่สี่หกหก
ก็หก หกสี่หก
หกสี่หกประมาณนี้เนาะ
ครับ
สามตัวหกหกสี่
ครับ
สี่สี่หก
ไม่สี่หกหกนั่นแหละ
อ๋อสี่หกหก
นั่นแหละคือหกมาสองตัวนะอาจารย์
อืมหกมาสองตัว
ครับเพราะทั้งไปทั้งกลับก็คือหกมาทั้งไปก็หก
เออเพราะว่าเดินเดินไปสองคนผู้ชายเนาะ
ทั้งกลับ ครับ
เดินไปแล้วก็เดินกลับ
กลับคือ
ก็เจอผู้หญิงอีกเหมือนเดิม
คน คนเดิมนั่นแหละ
เออคนเดิมอีกเออก็เลยตีเป็น
นั่นแหละนั่นแหละ หกสี่หก
หกหกสี่แล้วก็หกสี่หก
ก็ นั่นแหละก็สี่หกหกนั่นแหละ
เนาะ เออสี่หกหก เออประมาณนี้ไม่สับสนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ไม่สับสนหรอกเนาะ ฟังดูในคลิปนะคะก็อันนี้คือความฝันของพ่อน้องเจษนะคะตีให้แล้วสามตัวนี่แหละนะคะกลับไปกลับมาเด้อนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
งวดก่อนฝันว่ายังไงนะไม่ได้ตามโค้งสุดท้ายเนี่ยเก้าหนึ่ง
งวดงวดก่อนโค้งสุดท้ายคือฝันว่า น้องแจ๊ดนอนแก้ผ้า
อืม
ก็เพราะก่อนหน้านั้นผมก็เมื่อวัน วัน ศาสตร์ผมก็ฝันถึงน้องน้องแจ๊ดเหมือนกันเลยฝันว่า น้องแจ๊ด ผีเข้า ก็กลับ พองวดหลังอีกผมฝันว่าน้องแจ๊ดนอนแก้ผ้า
อืม
ทีนี้ ตะโกนร้องลุกขึ้น ตะโกนน้องแจ๊ดมันตะโกนร้องว่า ลุกขึ้นมันลุกวิ่งได้สองสองเก้าผมก็เลยตีเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้ โอ้ก็ตีแม่นเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ่างวดนี้ก็ตีให้แล้วแข็งๆนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชม
จะตามตามดูฮะ
จะตามตามดูเนาะ ค่ะกี่งวดติดแล้วนี่
น่าจะสามงวดแล้วครับ
สามงวดติดแล้ว
ครับตั้งแต่วันศาสตร์ไอเบนนะตั้งแต่นั้นต่อมา
อ่า ไอ้งวดนั้นก็สี่สี่หกบ่
ครับ
แล้วก็
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์อ่าสามตัว
มาเก้าเก้าหนึ่งมาเก้าหนึ่งสี่หกสองงวด เอ้ย สามตัวสองงวดกับหนึ่งตัวที่ผ่านมานี่แหละ
เอองวดเมื่อกี้เก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะสามงวดเลยเนาะ
ครับ
สามงวดติดแล้วนะคะงวดนี้งวดที่สี่
ครับ
หกหกสี่
ครับ
นะคะ งวดนี้นะคะตามน้องแจ๊ดแต่ว่ามาไม่เจอน้องแจ๊ดเนาะ
ครับ
อ่าไม่เจอ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่บ้านไหมจ้าหรือว่าไปกับแม่เขาไม่รู้นะ
อ่า
ก็เพราะไม่เห็นเข้ามานี่เราเกือบอาทิตย์แล้วสองสามวันแล้วแหละ
แล้วพ่อไม่ไม่ได้ตามหาบ้างบ่
ไม่เคยออกไปไหนผมยังไม่ออกจากสวนยางเลยนี่
บ่
อาทิตย์หนึ่งนี่
เออนี่อันนี้ก็กรีดยางแบบนี้เลย
ก็ ครับ
อันนี้ใส่ขาเทียมเนาะ
ครับ
ขาเทียมเจ็บบ่เนี่ย
เออมันมันก็มามันชื่อมันเองแต่ทั้ง แต่ไม่ค่อยคล่องเท่านั้นเองเด่น
โอ้ก็ว่ามันมันไม่มีล็อกของมันเนาะใช่ไหมล่ะ
น้อย ครับ
ถ้าอย่างเราอันธรรมชาติของเรามันก็มีล็อกมีพับได้อะไรได้เนาะ เออกรีด
ไม่ได้ไปติดตามติดตามโรงพยาบาลหลายตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลไม่เคยเข้าอีกเลยนะ
อืม
จริงเขาก็มีนัด
มีนัดอยู่บ่
ทุก มีแต่ไม่ไปไม่ไป
แต่ไม่ได้ไป ทำไมไม่ได้ไปล่ะ
กิน
กระเจียน
นัดตั้งแต่แปดโมงสองทุ่มยังไม่ได้กลับหนู
<laughs> อ้าวทำไมมันช้าจัง
ไม่รู้
เออ โรงพยาบาลไหนเนี่ย
บ้านสุรินทร์นั่นแหละ
สุรินทร์โอ้มันไกลด้วยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งยานพาหนะเราไม่มี
ไหน มีไม่มีด้วยเลย
เงินไม่มีค่ารถนะคะท่านผู้ชมนี่แหละเรื่องของเรื่องนะไกลนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ ไกลแล้ว
ไปแต่ละวันเนี่ยโหเหมือนแอดมินไปเนี่ย
นั่น
ไกลมากทั้งวันเลยนะ
ทั้งวันเลย
ใช่
ครับ ไอตอนไปเขานัดแปดโมงเช้าใช่ไหมแต่พอ
อืม กว่าจะเสร็จ
ไปถึงนู่นสองสามทุ่มหนูก็ กลับมาถึงบ้านอีกก็เกือบเที่ยงคืนนั่นเลย
ใช่อ่ะ ให้พ่อน้องเจษอ่ะ ให้แนวทางอีกครั้งหนึ่งกับท่านผู้ชมชัดๆเลย
ครับ
นะคะตีความฝัน
คือ ตีในความฝันที่ผมตี ว่าฝันเห็นนั่นเลยผมตีได้ หกสี่หกก็หกหกสี่ก็สี่หกหกเท่านั้นแหละที่ผมพูดนะ
อืมค่ะ
ครับ
ก็จับคู่เอาเด้อ
ครับผมบ๊ายบาย
นะคะ อ่าน้องเจษไม่อยู่แต่ว่ามี เอฟ ซี
ครับ
นะคะ อ่า ดูผ่านช่อง อื่นหรือเปล่าไม่รู้นะเขาบอกว่า อ่า ถูกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าแม่น้องเจษให้เก้าเจ็ดเนาะจำได้ไหมวันนั้น
จำได้
จำได้เนาะเออฝันแม่นเหมือนกันนะฝันว่าปั่นจักรยาน แล้วก็ อ่าตีตัวเลขให้กับแอดมินนะคะ อ่าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าด้วยนะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มๆนะคะ ก็ถือว่าเข้าทั้ง อ่า แม่และพ่อเลยเนาะของน้องเจสนะคะแต่ว่ามาวันนี้ อ่าแม่ก็ไปบ้านแล้วนะคะ
ก็ได้จะไทยกับเต้าเทศกาลนะกับงานประจำปีกินสิบวันสิบคืนนะ
อ๋อบอกโอ้เทศกาลงานประจำปีที่กัมพูชา
นั่นแหละ งาน แข่งเรือนะ
โอ้มีด้วยบ่
มีเหมือนงานช้างเลยกับงานประจำนั่นแหละเหมือนงานช้างเลยงานประจำปีกินสิบวันสิบคืน
บ่เหมือนบ้านเราอะเนาะ อืม ค่ะ
ที่ควบไปกับวันลอยกระทงเลยนะ
เดี๋ยว อ๋อบ่อืมเดี๋ยวถ้าพ่อเอ้ยแม่น้องเจสมาเมื่อไหร่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวแอดมินก็จะตามให้นะคะท่านผู้ชม
ครับครับ
ได้รับชมเนาะทาง YouTube แล้วก็ทาง อ่าแฟนเพจ พ่อน้องแจ๊ดฟันแม่นแล้วก็น้องแจ๊ดก็ให้แม่นแล้วก็แม่ก็แม่นเหมือนกันเนาะ
ครับ
ตามงวดแรกแม่พูดความฝันให้ฟังตามของน้องแจ๊ดแหละ
ครับ
แต่แม่พูดความฝันให้ฟังตีให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเข้าเต็มๆนะคะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดมินตามให้เนาะอันนี้ก็ได้ข่าวว่าไปหลายวันแล้วเนาะ
หลายวันแล้วเกือบสิบวันแล้วแหละตั้งแต่
สิบวันแล้วบ่ เออ
วันที่เท่าไหร่วันที่สี่ว่าที่ห้านั่นแหละสี่สี่สี่ครับ
ค่ะ อ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณอ่าพ่อน้องแจ๊ดมากๆนะคะในงวดวันที่
ครับ
สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็คือ หกหกสี่ สี่สี่หก แล้วก็ หกสี่สี่หก
ครับ
ให้ตัดเล่นเอาเด้อ
ครับ
ตัวเลขประมาณมีประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็ให้ตัดเล่นเอานะคะ ค่ะ ขอบคุณพ่อน้องแจ๊ดมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาสรุปนะคะ เลขพ่อน้องแจ๊ดนะคะ ความฝันของพ่อน้องแจ๊ดเด้อนะคะ อ่า ให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมท้ายท้ายคลิปนะคะ เพราะว่า หัวข้อคลิปแอดก็พูดไปแล้วนะคะ ว่าเลขที่พ่อน้องแจ๊ดตี นะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมเป็นเพียงแนวทาง นะคะสำหรับแนวทางของพ่อน้องแจ๊ดนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ รับชมแล้วขอให้ อ่าถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ไปพร้อมกับพ่อผู้โชคดีคือพ่อน้องแจ๊ดเนาะค่ะเนาะค่ะ รับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะ ท่านผู้ชม ผิดถูกก็อย่าว่ากันก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะสามงวดติดๆแล้วนะคะอ่างวดนี้งวดที่สิบหกธคหกหกนะคะธันวานี่แหละนะคะ ท่านผู้ชมหกหกสี่หกสี่หกนะคะอ่ะโชคดีค่ะรวยๆค่ะ